เราค้างประเด็น ระหว่างกระทรวงแรงงานกับกรุงเทพมหานคร ปัญหาอยู่ที่ใคร เรื่องการตรวจเชิงรุก หาเชื้อโควิดในกลุ่มของแรงงานต่างด้าว
อยู่ๆก็สั่งยก อยู่ก็สั่งยกเลิกเทซะงั้น
เมื่อสักครู่ ต่อเรื่องต่อข่าว ได้ทันนะครับว่าในครั้งที่ในในช่วงที่แล้วเราก็บอกว่า แต่เดิมนั้น กระทรวงแรงงานเขาจะมีโครงการ รุกเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด ในแคมป์ในโรงงานแรงงานต่างด้าว
อันนั้นเชิงรุกจริงๆนะ เพราะมันยังไม่เริ่มการระบาดถูกไหม
แต่อยู่ๆนั่นช็อตนั้นไปแล้วแต่นี่ช็อตใหม่
ตั้งแต่เมษา อืม อ่าช็อตใหม่
ช็อตใหม่ก็คือก็คือประมาณสักปลายเดือนมิถุนา
มิถุนา
คือคือช่วงที่ลุงตู่แกประกาศปิดแคมป์ไง
อ๋อยี่สิบแปดไงแต่ว่า
เออ
แคมป์ปิดตั้งแต่ยี่สิบหกนะ แต่ประกาศมีผลยี่สิบแปดอืม
เออเออ คือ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 จำได้ไหมครับปลายเดือนมิถุนาลุงตู่ ประกาศปิดแคมป์คนงาน
ใช่
ซีลห่อไว้เลย
ห้าร้อยกว่าแคมป์ในกรุงเทพและปริมณฑล
แต่ในการห่อนั้นนะครับมันต้องตามมาด้วยมาตรการเยียวยาคุณห่อเขาเฉยๆเขาก็อดตายคุณก็ต้องดูแลเขาแต่เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อคุณห่อเขาตึงเขาไว้ไม่ให้ขึ้นย้ายไปไหนให้อยู่กับที่คุณต้องเข้าไปตรวจหาโควิดเชิงรุก
ค่ะ แยกไง ใครติดใครไม่ติดอย่างไร และจะจัดการอย่างไร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานต่างด้าวที่เขาเป็นห่วงกันมากๆเลย เออจังหวะปลายเดือนที่แล้วปลายเดือนมิถุนาทางกระทรวงแรงงานเขาจึงทำโครงการจะเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดในกลุ่มแรงงานต่างด้าว
เจออะไรคะ
ทีนี้ปรากฏว่าอยู่ๆเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
อธิบดีกรมการจัดหางานก็ทำหนังสือด่วนแจ้งลูกน้องตัวเองนี่แหละ
ค่ะ อืม
ผอ.สำนักจัดหางาน สี่ห้าจังหวัด
ใช่ให้บอกทุกพื้นที่อ่ะ
ที่เป็น ที่เป็นศูนย์กลางมหาวิบัติศูนย์กลางการระบาดของโรคครั้งนี้นี่แหละกรุงเทพปริมณฑลให้รับทราบว่ายกเลิกโครงการนี้ละ
รับทราบ เขาถูกเท เทมาเรียบร้อยแล้วนะ เขาไม่มีการตรวจให้แล้วนะ จบนะ
ปรากฏว่า เอ็น จี โอ ที่ทำงานทางด้านแรงงานต่างด้าวเขาก็
แรงงาน
เข้าไปถามผ่านไลน์กลุ่ม ซึ่งเปิดไว้เป็นช่องสื่อสารกับทางเจ้าที่ของกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ปรากฏว่าทางกระทรวงแรงงานเขาตอบอย่างนี้ครับ
อืม
เพจหมายเลข บี นะฮะเพจหมายเลข
ค่ะ
บี นะฮะ
ค่ะ
เจ้าที่ของแรงงานเขาตอบว่าเขาเอางบมาแจกข้าวกล่องแทนค่า
เพราะ
เพราะ
กทมไม่ให้มีการตรวจเชิงรุก
การจะเข้าไปตรวจเชิงรุกต้องได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรคกทมซึ่งเขาไม่อนุญาต
เพราะว่าเขาให้ตรวจแคมป์ละ เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เราจึงเปลี่ยนมาแจกข้าวกล่องให้ต่างด้าวแทนตามแคมป์แทน
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์
ด้วยความเคารพ
อ่าผมสุชาติชมกลิ่นครับครับผม
ครับครับด้วยความเคารพเข้าสู่ประเด็นเลยนะคุณสุชาติ
ค่ะ
ครับผม
ทันทีที่เราสั่งปิดไซต์ก่อสร้างทันทีเราสั่งปิดแคมป์คนงานมันมีสองภาระภาระที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ต้องเลี้ยงดูเขาขณะที่เราไปปิดแคมป์เขาแต่อย่างที่สองสำคัญที่สุดเลยก็คือ
ครับ
ต้องใช้เป็นจังหวะในการเข้าไป โควิดในกลุ่มแรงงานในแคมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานต่างด้าว
ครับ
เท่าที่ทราบกระทรวงแรงงานก็มีโครงการแล้วล่ะแต่อยู่ๆเมื่อวันที่ห้ามีหนังสือยกเลิกโยกงบไปซื้อข้าวกล่องแจกแรงงานต่างด้าวแทนมันเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่ากทมไม่อนุญาตเข้าไปตรวจแล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ เพราะผมผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ความเคารพนะครับว่าไทม์ไลน์จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยให้ กองทุนต่างด้าวเนี่ยซึ่งเป็นท่านอธิบดีแล้วก็ท่านปลัดเนี่ย บริหารจัดการให้จัดการอนุมัติกรอบวงเงินที่จะเข้าไปตรวจแรงงานต่างด้าวที่ ที่กรุงเทพมหานครจะเป็นแคมป์คนงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งสปสชงบ สู่การของประเทศชาติเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้กับคนต่างด้าว
ครับ
ต่างด้าวค่ะ
ผม
ครับ
เข้าใจ
ก็เลยตั้งงบขึ้นมาก้อนหนึ่งงบจาก
อืม ค่ะ
ครับ
การทำ work permit เพื่อตรวจคนเหล่านี้
ครับ
นะครับแล้วผมก็ตรวจผมทำหนังสืออนุมัติงบตั้งแต่วันที่สี่หรือที่เก้ามิถุนา
ค่ะ
อันนี้ผมก็ประสานกับกทม ตั้งแต่ ทั้งผอ.สำนักอนามัยต่างๆมาเชิญมาที่กระทรวงสองรอบหนึ่งแล้วก็ไปพบที่กทมด้วย
ครับ
อันนี้ ผมต้องยอมรับคุณทนายคุณมรัตน์ผมขออนุญาตชี้แจงว่าการตรวจโรคหรือการเข้าไปตรวจสวอปหรือการจะฉีดวัคซีนหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับโรคติดต่อเนี่ย กระทรวงแรงงานไม่ได้มีภารกิจหน้าที่คือเราเข้าไปเป็นหน่วยสนับสนุนเพราะเรามองปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตควบคุมโรคติดต่อจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราทำทุกจังหวัดเลยยกเว้นกทมซึ่งเขาจะทำเอง นะครับ
ครับ
เขาเขาเขามีกำลังที่เขาจะทำเองเขา แล้วหลักการที่บริหารเนี่ยความคิดของเราเนี่ยพูดไปมันเหมือนก็จะเหมือนกับขัดแย้งกันเพราะว่า แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเสนอความคิดกันได้ถูกไหมครับผมมี
ครับครับ
ค่ะ
ความคิดว่าควรจะต้องตรวจทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่หลักการควบคุมโรคติดต่อของกทมเขามองว่า ให้ตรวจแค่เจ็ดสิบห้าคนแล้วก็ถ้าเจอเจอเชื้อกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ต้องค่อยเข้าไปตรวจใหม่ไอ้หลักการอย่างเงี้ยผมว่าผมผมผมไม่ไม่ถนัดแบบนี้
โอเคโอเค
อ่านะฮะ
ขออนุญาตย้อนนิดนึงขออนุญาตย้อนนิดนึงกันนะครับในเมื่อใช้งบตรงๆใช้งบประมาณตรงๆไปตรวจโควิดแรงงานต่างด้าวไม่ได้เพราะไม่ใช่คนไทย
ครับ
อืม
เราก็เลี่ยงไปใช้เงินจากกองทุนต่างด้าว
ครับ
ก็มีเงิน
ไอ้เจ้ากองทุนต่างด้าวนี่มันเป็นกองทุนอะไรฮะเงินมาจากไหนครับ
คืออย่างนี้เรียนคุณคุณดนัยคุณมรัตน์ว่า คนงานต่างด้าวที่เข้ามาสู่ประเทศไทยทำงานเนี่ยก็ต้องเสียค่า work permit ประมาณ พันเก้าร้อยต่อปี
ครับ
อ๋อ ใบอนุญาต
อ่า
เงินก้อนเนี่ยเราเก็บเอาไว้เพื่อส่งคลังเป็นเงินรายได้แผ่นดินนะฮะ
ทำงานอืม ค่ะ
แต่เราใช้จ่ายอะไรเนี่ยเราก็จะทำไปเบิกจ่ายจากกระทรวงการคลังจากสำนักงานกรมบัญชีกลาง
ครับ
ค่ะ
เราก็เสนอไปเขาก็อนุญาตทันทีเพราะเป็นเรื่องความจำเป็นที่เราเอาเงินเข้ามาเราก็จะเอาไปช่วยเขา
ครับ โอเค ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
พอตรวจไม่ได้พอตรวจไม่ได้ปุ๊บระยะเวลาเนี่ยมันก็ทอดมาถึงเดือนหนึ่งแล้วสถานการณ์เนี่ยพอปิดแคมป์ปุ๊บเนี่ยเราก็มีความคิดว่าเอาทางนั้นเงินก้อนเนี่ย เราก็แปลงมาช่วยเหลืออาหารให้กับคนต่างด้าวแทนนะฮะเพราะคนต่างด้าวในกทมมีประมาณสัก หลายหมื่นคนถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เราก็เลยมาแปลงเป็นอาหารแทนจริงๆแล้วผมเรียนว่าผมเนี่ยภารกิจผมไม่ใช่
โอเค นี่คือที่มา
ผมไม่ใช่ภารกิจควบคุมโรคแต่ผมลงไปช่วย
ครับครับ
ค่ะ
แต่คุณดนัยสังเกตว่าผมมาเปิดสนามเอ่อสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาเป็นที่รองรับให้กับคนงานต่างด้าวในมาตราสามสามได้
ครับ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 
อ๋อค่ะ
เนี่ยผมก็มีแผนสำรองผมไว้แล้วฮะ
โอเค
ค่ะ
นะฮะ
คุณสุชาติกำลังจะบอกว่าต่อให้เรามีเงินค่าตรวจจัดสรรมาได้พอ แต่ถ้าคณะกรรมการควบคุมโรคกทมไม่อนุญาตเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำไม่ได้ฮะ
อ๋อทำไมได้ล่ะ
อืม เราเอกชนสมมติเอกชนมีตังอยากจะตรวจพนักงานหรือในแคมป์ของตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าคณะกรรมการควบคุมโรคกทมไม่อนุญาต
ทำไม่ได้เพราะว่า เขา เขาเป็นคนควบคุมการระบาดทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้อำนวยการควบคุมโรคระบาดถูกไหมฮะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วหมายความว่าทุกวันนี้กระทรวงแรงงานถ้าจะไปตรวจโควิดถ้าจะไปฉีดวัคซีนจังหวัดไหนก็แล้วแต่จะต้องประสานต้องขออนุญาตผ่าน
อ๋อไม่ได้ติดที่เงิน อืม
ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดนั้นๆถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นผู้ว่าราชการถ้าเป็นกรุงเทพ
ใช่ ใช่
ก็คือผู้ว่ากทมถูกต้องไหมฮะ
ครับอย่างอย่างเช่นผมเปิดจุดสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยก็ต้องขอบคุณกทมที่เขายังอนุญาตให้เรานะฮะ
โอเค ห้าห้าห้าโอเค
อืม อ๋อต้องขอเขาก่อนไง เขาต้องอนุญาต
ไอ้อย่างนั้นเขายอมแต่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 คราวนี้อย่างนี้ครับก็คือจริงๆเนี่ยเราขอไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วล่ะ
สี่ถึงเก้า
ครับ
อืม
แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็น ถ้าอยากจะเข้าไปตรวจเขาอนุญาตให้ส่งทีมเข้าไปตรวจโควิดในแคมป์ได้แค่แคมป์ละเจ็ดสิบห้าคนเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ทำไมอ่ะเขาเอาเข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 าเอาหลักเกณฑ์หรือเอาหลักการอะไร
เอาเกณฑ์ไหน
คือคือผมเองเรียนคุณดนัยคุณมรัตน์ว่าผมเองก็ไม่ได้จบคณะไม่ได้จบแพทย์อะผมก็ไม่กล้าไปผมไม่มีความชำนาญเรื่องแพทย์
มาใช้ในการกำหนดตรงนี้ ห้า ห้า
ผมก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณหมอของคนที่มีความรู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวัดอื่นๆเนี่ยเช่นปทุมนนท์หรือชลบุรีสมุทรปราการเนี่ยเราตรวจเยอะนะฮะตรวจต่างด้าวเยอะด้วยไม่ใช่ตรวจน้อยๆ
ห้า ห้า เพราะเขาไม่มีปัญหาจังหวัดเหล่านั้นกลับไม่มีปัญหาเลย
จังหวัดอย่างเรานี้เขาเขายินดีเพราะทางผู้ว่ากับสสจจังหวัดเขาเขาเอาด้วยฮะเขาเห็นด้วยเห็นแนวทางเรา
มีปัญหาเฉพาะกรุงเทพที่เดียว
กรุงเทพเขาเขามองเขามีศักยภาพอะครับอืมผมก็
แล้วมีจริงเหรอ
คือผมเรียนคุณนายคุณหมอรัตน์ว่าที่ผมตั้งงบไว้เนี่ยสังเกตไหมครับว่าทำไมผมตั้งวันที่สี่มิถุนา
ค่ะ
อืม
เพราะผมหยุดตรวจวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
โอ้ยตรวจหา
อ๋อจะเอาตรงนี้
ตอนนั้นผมตรวจ
โควิด
มาสานต่อเชิงรุกใช่ไหมก็
ผมก็จะเอาตัวนี้มามามาลุยแคมป์เพราะผมมองผมเคยบอกตลอดเวลาว่าผมเป็นห่วงแคมป์คนงานที่สุดช็อตต่อไป
ห้า อืม
ผมก็เลยตั้งงบนี้ขึ้นมาเพื่อ
อืม
เพื่อที่ที่จะเข้าไปตรวจให้ให้ให้จบนะฮะ
โอ
ค่ะ
้
อืม
โอ้ตายละ
นะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมผมก็ด้วยความบอกคุณทนายคุณมรผมก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครแต่ว่าผมเองก็เป็นกระทรวงหน่วยสนับสนุนนะฮะเพราะว่าผมก็ทำงานโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตายละ ห้าห้าห้า ห้า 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 ห้า
ท่านก็ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มนะฮะ
ห้า ห้าห้า
แล้วอย่างเอ็น จี โอ ที่คุยกับผมเนี่ยหรือเมื่อกี้เนี่ยประธาน
ห้า
ประธานกรรมการแรงงานไลน์มาหาผมผมบอกว่าเดี๋ยวดูฟังผมสัมภาษณ์จะอธิบายให้ฟังผมบอกอย่างนี้
ครับ ครับ
เออ
ครับครับ
อืม
ด้วยความเคารพครับเขาบอกว่าเอาละอยากตรวจใช่ไหมแคมป์ละเจ็ดสิบห้าคนเท่านั้นนะตรวจแล้วอย่างไรแล้วเขายังมีกติกาอะไรอีกบ้างครับนอกเหนือจากแคมป์ละเจ็ดสิบห้าเขายังตั้งกติกาในการเข้าไปตรวจอย่างไรอีกบ้างไหมครับ
อืม คือคือพอคุยถึงเรื่องนี้ผมก็ไม่คุยต่อแล้วผมจะไปทำได้ไงท่านคุณทนายคุณมรัตน์ผมก็
จบละ รู้ว่าเขาไม่ยอมรู้ว่าเขาไม่เล่นด้วย
คือคือไม่คือเขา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 มองว่าเขาเขามีศักยภาพเราก็ เราก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่อะฮะถูกไหมฮะ
อืมก็
ถามกันตรงๆเถอะคุณสุชาตินับตั้งแต่ท่านนายกลุงตู่ของกระผมสั่งปิดแคมป์ปิดไซต์ มาถึงวันนี้มันก็ผ่านไปตั้งครึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะกลมๆก็คือครึ่งเดือนได้ข่าวว่าไม่มีการส่งทีมเข้าไปตรวจอะไรตามแคมป์ต่างๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทุกแคมป์
ผมอ่าผมตอบด้วยความเคารพว่า ก่อนที่จะปิดแคมป์เนี่ยผมมีการตรวจให้กับแรงงานต่างด้าวโดยเอามาตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยไปหลายหมื่นคนแล้วนะครับเรื่องที่หนึ่ง
ห้า ห้า
เรื่องที่สองคือที่ปิดแคมป์แล้วผมจะไปตรวจให้เนี่ยคือผมต้องการเคลียร์ปัญหาที่สังคมคาใจว่าแคมป์คนงานเนี่ยติดเท่าไหร่ติดไหมผมต้องการเคลียร์ประเด็นนี้แต่ว่าบังเอิญว่ามันทำไม่ได้ผมก็เลยมาใช้แผนต่อไปก็คือมาเปิดที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเพราะว่าในคำสั่งศบคเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยการที่แคมป์คนงานที่โดนปิดเนี่ยถ้ามีคิวการฉีดวัคซีนหรือการที่จะต้องมาตรวจในการรักษาเจ็บป่วยเนี่ยสามารถออกมาได้ขออนุญาตได้
ห้า อืม
อ๋อขอออกมา
อ่า ผม
อืม
ได้อืม
ผมก็เลยเปิดตรงนี้ไหมคุณดนัยคุณอมรรัตน์
อืม อืม
เพราะ
อ๋อให้มี
อืม
ว่าผม
ช่องออกมาได้อืม
ผมมีช่องออกมาแล้วไงครับเพราะว่าผมเองก็แก้ปัญหาทุกวันเหมือนกันว่าถ้าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มัน มีความคิดที่มันผิดผิดไม่ไม่ตรงกันแต่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณสุชาติผมเข้าใจ
ผมก็ต้องมาทำของผม
ใช่ใช่
อืม
ฮะ
คุณสุชาติผมเข้าใจคุณสุชาติพยายามแก้ปัญหาแต่มันไม่ work หรอกเพราะว่ามันต้องมีคนพาแรงงานต่างด้าวขออนุญาต แล้วก็ออกจากแคมป์และเพื่อที่จะมาที่สนามไทยญี่ปุ่นมันก็ไม่ง่ายนะมีภาระมีค่าใช้จ่ายในการพาออกมานะ
แต่ตอนนี้ ผมเรียนคุณดนัยว่า เรียนคุณดนัยว่าตอนนี้เรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ย เราก็ทยอยที่เข้าไปฉีดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องขออนุญาตกทมอีกเหมือนกัน
อืม
ว่าเขาต้องอนุญาตเราว่าแคมป์นี้ฉีดได้แคมป์นี้ฉีดได้เพราะเขาตรวจแล้วอะไรเงี้ย
เขาตรวจแล้วจริงเหรอ
คือ ก็ก็
สุ่มตรวจ
ก็เราต้องเชื่อเขาครับเพราะผมไม่ใช่บอกพื้นที่ของคุณ
อืม
ถามจริงๆเถอะถามจริงเถอะผมได้ทราบว่าคุณสุชาติ
ดนัย
ยกหูเคลียร์กับคุณอัศวินก็ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้งนะ คุณอัศวินกลัวอะไรกับการเข้าไปตรวจเชิงรุกในแคมป์คนงานอย่างจริงๆจังๆกลัวอะไรฮะ
ครับ คือผมว่าท่านผู้ว่าอัศวินเนี่ยท่านก็ท่านก็พยายามมองประเด็นเดียวกับผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านก็ต้องอาจจะต้องฟังทางเกี่ยวกับทางควบคุมโรคที่มีความรู้คุณวุฒิเกี่ยวกับโรคระบาด
อืม
ผมผมก็คุยกับเขาหลายสองสามรอบจริงคือท่านอัศวินรู้จักมาเกือบยี่สิบปีนะฮะ
อืม
ค่ะ
เราคุยกันอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
เราก็นิสัยคล้ายๆกันเราคุยเราก็คนลุยๆเหมือนกันแต่
อืม
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัญหาคือมัน
อืม
มันจะทำยังไงได้คือถ้าเกิด ฝ่ายที่เขาดูแลตรงนี้เขาเขามองมองอีกมุมหนึ่งเราก็
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้ถามตรงๆดีกว่าคุณสุชาติถามตรงๆตอบตรงๆนะ
ครับ ครับ
<laughs> ผมเชื่อ คุณสุชาติกล้าตอบตรงๆ คุณอัศวินตอบว่าตรวจก็เจอยิ่งตรวจก็ยิ่งเจอผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงหรือไม่
เอ่อผมเรียนอย่างนี้ว่า ท่านท่านผู้ว่าอัศวินไม่ได้พูดคำนี้กับผมแต่ว่า มีคนที่เกี่ยวข้องคนอื่นพูดมากกว่าเอางี้คือเขาเขาใช้วิธีการอย่างนี้ว่า
มีคนอื่นพูดแทน
คือถ้าตรวจ เอ่อทางเกี่ยวที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะคุณทนายแต่ว่าเขาพูด
อ่ะคนที่เกี่ยวข้องพูดไม่ใช่ผู้ว่าอัศวินพูด
คือคือเขา
อ๋อโอเคโอเค
อืม
พูดเขาพูดทำนองว่าเขาวิธีการของเขาคือซีนได้แล้วก็ถึงเวลาแล้วเนี่ยก็โอเค วิธีการของเขาคือเขามีวิธีการรักษาของเขาว่าผมผมก็ไม่ก้าวล่วงอะครับในส่วนนี้ครับ
อืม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 
นะแต่ผมผมที่ผมทำจังหวัดนนท์ปทุม
อืม
ชลบุรีสมุทรปราการเนี่ยคุณดนัยคุณมรสังเกตไหมว่า
อืม
ทำไมถึงไม่มีคลัสเตอร์ใหญ่อะผมพูดตรงๆ
อืม
ก็เราตรวจก่อนเนี่ยเราลุกอย่างเดียวถูกไหม
อืม
อืมอืม
ถามว่าเหนื่อย
อืม
อืมอืม
ไหม คุณดนัยคุณมรรัตน์ผมบอกการตรวจไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ
ค่ะ
อืม
ผมรู้ว่ายากสุดคือการหาเตียงรักษา
ใช่แล้วในชั่วโมง
ใช่
ไอ้การที่ผมไปตรวจไอ้การที่ผมไปตรวจเนี่ยผมต้องรับผิดชอบนะท่าน
นี้สำคัญมาก
ผมรับผิดชอบ hospitel โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมมีหมื่นกว่าห้อง ตอนนี้ผมรับมาสถิติหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบคน
อืม Hospital เหรอฮะ
hospitel แล้วก็หนักอาการหนักก็ส่งเข้าโรงพยาบาล
ห้า
เหลืองกับแดงถูกไหมฮะ
ห้าห้าห้า
อืม
นี่เรากำลังแก้ปัญหาโดยที่ว่าโอเค hospitel เราเช่าเพิ่มอีก สามพัน ห้องตอนเนี้ย
ครับ
เพื่อที่รองรับการตรวจครั้งนี้เพราะว่าสัดส่วนการติดเชื้อครั้งแรกตอนที่เปิดเดือน สิบเจ็ด
โอเค
เมษายนถึงพฤษภาเนี่ยมันแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
ห้า
แต่วันนี้มันตรวจเจอเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนเนี่ย
เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยนะอืม
อืม
ใช่ที่ผมเจออยู่ทุกวันนี้เพราะว่าผมตรวจวันที่สิบสองเนี่ยผลออกมาหมดแล้วนะฮะ
ห้า
อืม
ผมก็ประเมินสถานการณ์ว่าต้องใช้ห้องเท่าไหร่แล้วท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็สั่งให้ผมเนี่ยเอาสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในเขตปริมณฑลทั้งหมดปรับเป็นเตียงสนามให้หมดตอนเนี้ย
อืม อืมเอา
เพื่อที่
อืม
ก็มีที่รองรับนี่ตรวจเจอก็รองรับได้นี่เพราะว่าในส่วนของแรงงานประกันก็ดูแลกลุ่มตรงนี้เองอยู่แล้วนี่
จะช่วย ใช่ฮะคุณคุณอมรรัตน์แต่ว่า
ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเตียงหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลในเครือก็ก็
อ๋อบุคลากรทางการแพทย์อืม
แน่นเอียดกัน ใช่ครับบุคลากรทางแพทย์แล้วก็เราเองเนี่ยถ้าเราตรวจเจอเนี่ย เราจะต้องรับโทรศัพท์แล้วก็ต้องโทรไปตามเขาเราจะปล่อยให้เขารู้ผลว่าเป็นบวกแล้วรอ
โอเค
อ๋อ
ห้าวัน
โอเค
โอเค
เราก็รับไม่ได้นะถูกไหม
โอเค
ค่ะ
โอเค แต่คราวนี้ แต่คราวนี้มีคนฟ้องมาคุณสุชาติ
ครับ
เคลียร์กันตรงนี้เลยเขาฟ้องกันเข้ามาว่าที่บอกว่า Hospital ของประกันสังคมของทางกระทรวงแรงงานเหลือเฟือนั้นเขาบอกว่าไม่จริง ข้อมูลใหม่อัปเดตณณเมื่อวานเขาบอกว่า
ครับ
ล้นละเริ่มที่จะไม่รับคนละจริงหรือไม่ Hospital
ล้น ไม่ไม่คืออย่างนี้ผมเรียนได้คุณอมรรัตน์ว่าเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะ การที่รับเข้า hospitel เนี่ยก่อนเข้าต้องเอ็กซเรย์ปอดมีรถเอ็กซเรย์หน้าโรงแรมทุกโรงนะฮะการที่เจอคนป่วยสีเหลืองสีแดงเนี่ยมันอยู่ใน hospitel ไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
มันต้องไปโรง
อ๋อ
อืม
พยาบาลในเครือ ตอนนี้ที่เราจะทำที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรสั่งการไปเนี่ยจะเอาสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยแล้วเมื่อวานผมก็ได้เรียนท่านนายกแล้วอาจจะปรับเอาห้องพวกนี้มาทำสีเหลืองด้วย
อืม อืม อืม
อ๋อเพื่อจะได้รับพวกนี้กลุ่มล้นอืม
คือปัญหาคือ คือผมเรียนคุณอมรรัตน์ว่าคุณดนัยว่าการตรวจไม่ใช่เรื่องยากการเข้า hospitel ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าช้าเมื่อไหร่มันสีเหลืองเลยเหลืองก็แดง
โอเค โอเค
นะ
หมายความว่าหน้า Hospital เราจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ขึ้นที่เอ็กซเรย์ปอดแล้ว
อ๋อเขามีรถเขามีรถเอ็กซเรย์อยู่หน้าหน้า hospitel ทุกโรง
โอเค
เคลื่อนที่
อยู่แล้ว
โอเคโอ
อืม
ฮะ
เคโอเค
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเคยได้ยินข่าวไหมฮะมีคนร้องเรียนเยอะไหมครับ
ครับผม
โรงโรงพยาบาลในเครือข่ายของประกันสังคมปฏิเสธการตรวจหาเชื้อและปฏิเสธการรับการรักษาจากผู้ประกันตนได้ยินข่าวนี้ไหมฮะ
ครับผม ครับ แน่นอน แน่นอนคุณดนัยเพราะผมเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ผู้นำสหภาพทั่วประเทศ
ฮะ
อืม
ผมเนี่ยรับสายจากผู้นำสหภาพเยอะมาก
ฮะ
คือหนึ่งผมเรียกคุณดนัยเป็นสองเป็นสองประเด็นนะฮะ
มีปัญหาอย่างนี้จริงๆอ่า
ประเด็นที่หนึ่งการตรวจเนี่ย ไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ในทั่วประเทศเพราะใช้สิทธิสปสช
อืม
ประกันสังคมเนี่ยสมมติคุณดนัยเป็นผู้ประกันตนในโรงพยาบาล เอ
ฮะ
การมารับตรวจเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาล เอ เขาจะตรวจให้คุณดนัยได้นะเขาต้องสอบสวนต่างๆเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์เบิกของประกันสังคมอันเนี้ย
ฮะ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  ครับ ครับครับครับ
การตรวจอะแต่ถ้าเกิดป่วยรักษาเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลที่เป็นสิทธิ์เนี่ยจะต้องดิ้นรนหาเตียงรับ
ครับ
อันนี้ปัญหาวันเนี้ยผมทำหนังสือจากสำนักงานประกันสังคมเนี่ยโดยเลขาธิการประกันสังคม
ครับ
ทำหนังสือถึงโรงพยาบาลในเครือทั้งหมดแล้วว่า
ครับ
ให้ เปิด hospitel หรือโรงพยาบาลทำวิธีไหนก็ได้ให้เพิ่มขึ้นมาให้เยอะที่สุด
ครับ
เพราะถ้างั้นเนี่ยผู้ประกันตนจะทำอย่างไร
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้อย่างโรงพยาบาลบางบางกอกเนี่ยคุณหมอเจเรียงเนี่ยเขาก็ยินดีนะเขาที่ฮักสี่ไร่ตรงปิยเวชเนี่ย
อืม ครับ
ทำโรงพยาบาล
อืม
ทำทำเขาเรียกอะไรเอ่อ ไอซี ยู ร้อยยี่สิบเตียงให้เราเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม
ตรงพระรามเก้าใช่ไหมฮะ
เนี่ย อ่ะตรงนี้ตรงบางนาเนี่ยฮะตรงปิยเวช
เอาตรงบางนาบางนา
อ๋อปีไม่บางนา
อ่า
อ๋อไอ้ตรงแถวแถวไอ้ปรินซ์สุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ
เนี่ยกำลังทำให้เราอยู่ ใช่ครับเนี่ยกำลังทำอยู่ผมเองเนี่ยเรียนคุณนายคุณหมอรัตน์ว่าการตรวจแบบไม่มีใครตรวจไม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่ง่ายไม่ยากครับแต่หาเตียงรักษาถ้าเกิดเป็นเหลืองเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่
อืม เขาอ๋อนี่คือสาเหตุที่ทำให้โรงพยาบาลเขาไม่อยากรับตรวจถ้าตรวจแล้วเจอเนี่ยเขาเดือดร้อนเขาต้องหาเตียงอืม
คือจริงๆตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเราก็หารือกันเราคิดว่าสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องช่วยตัวเราให้มากที่สุดโดยเราจะต้องทำเตียงเตียงสีเหลืองเองตอนเนี้ย
อืม โอเค
อืมเพื่อรองรับให้พอเพราะมันล้นละอืม
โอเคเอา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 
ครับ
ค่ะ
ต่อสู้ต่อไปคุณสุชาติขอบพระคุณมากที่กล้าพูดความจริงเรื่องกรุงเทพมหานคร
ขอบขอบคุณ ขอบพระคุณ ครับผมครับขอบพระคุณครับคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะ
ดนัยครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับคุณหมอรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นถ้าแฟร์นะเราก็อยากคุยกับกทมเหมือนกันนะคะหลายคนก็ทักท้วงมา
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวจะลองดูต่อสายได้เพราะอยากคุยสองฝั่งเลย
อยากจะคุยกับ กทมเนี่ยคุยยากยากเล่าให้ฟัง
เออ
ติดต่อขอเคลียร์ข้อมูลอะไรกับทางกทมเขาโยนไปที่โฆษกรูปหล่อ
ค่ะ
คนเดียวเท่านั้นเอง
โฆษกพงศกร
ผิดจากลูกชายสุดที่เลิฟของผู้ว่าอัศวินคนอื่นห้ามพูด
อืม เขากลัวข้อมูลจะเดี๋ยวไม่เป็นไปทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
ปรากฏว่าท่านโฆษกรูปหล่อลูกชายของบิ๊กวินก็พูดไม่เคยรู้เรื่อง
เอ้า
แล้วไม่และก็ไม่พร้อมที่จะเข้าสายมาชี้แจงอย่างนี้หรอก
อ่ะ อ่ะแต่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่พร้อมนะคะกทมถ้าเกิดข้อมูลที่คุณสุชาติมันไม่ใช่มันไม่ตรงเอกสารที่เขียนไปไม่ตรงอย่างไรก็แย้งมาได้นะ
พูดกันตรงๆนะ
พร้อมจะคุยเลยอะ
ผมว่ารัฐมนตรีสุชาติถ้ากล้าพูดต่อหน้าสาธารณะอย่างนี้นะ
ต่อหาบิ๊กบินเลย
ผมว่าผมว่าชัวร์
อืม